10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Morning on Thursday นะคะวันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ครูจะพาลูกไป อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะ เนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ เคยเล่นไหมคะ แล้วลูกก็จะตอบคุณครูได้อยู่นะ ตัวนี้คืออะไร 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 ของเราเรียกกรรไกรกระดาษ แล้วก็ค้อนใช่ไหมนะ แต่ฝรั่งเขาไม่ได้เรียกค้อนนะ เขาเรียกอะไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันวันนี้จะเรียนเรื่องอะไรนะคะมาไปกันเลยค่ะ มากันดูกันนะคะ มาดูคำแรกเลย
Rock.
Rock ก็คือหินนั่นเองนะคะ ก้อนหินนี่คือก้อนหินนะคะ นะเดี๋ยวแม่ครูจิบภาพลงนิดนึงเนาะโอ้โหใครเอาค้อนทุบหัวคุณครูเนี่ยเอามา ต่อไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า rock rock ก็คือหินใช่ไหมคะมาดู ดูตัวต่อไปนะคะ
Paper.
Paper paper นี่ก็คือกระดาษนะกระดาษpaper paper paper ต่อไป
Scissors.
Scissor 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 ก็เหมือนกรรไกรบ้านเราเหมือนกันนะ scissor เติม s ด้วยนะคะ scissors
Scissors.
ทีนี้เราทบทวนนะ
Rock.
Rock rock ให้นักเรียนเอามือขึ้นมาแล้วต้องทำตามให้ครูนะคะ rock ต่อไป
Paper.
Paper paper ต่อไป
Scissors.
Scissor ทีนี้แม่ครูจะเอาเร็วๆเลยนะ
Paper. Rock.
Rock paper
Paper. Scissors.
Scissor พูดได้ถูกนะสามตัวเองวันนี้ได้คำศัพท์สามตัว
Scissors.
Scissor
Paper.
Paper
Rock.
Rock เห็นไหมนะง่ายมากสามคำศัพท์ง่ายๆแต่แม่ครูขอย้ายมาทางนี้เนาะโอเคมาเอามาอีกรอบนะคะ
Rock. Rock.
อ๋อต่อไป
Paper. Paper. Scissors.
โอเค
Scissors.
One,
2, 3. Scissors.
1,
2,
3.
มันต้องนับ1ถึง3ก่อนที่เราจะออกบ้านเราเรียกโอส้มเนาะโอส้มใช่ไหมอ่ะภาษาบ้านเราอ่ะ1 2 3เป่ายิงชุ่มใช่ไหมเหมือนกับบ้านเราเล่นเลยแต่ได้คำศัพท์วันนี้ได้คำศัพท์ rock หิน paper กระดาษแล้วก็
Scissors
กรรไกรนะคะแล้วก็นับ
One,
2,
3.
แล้วก็ออกอาวุธออกมาแต่ละคนเนาะง่ายไหมคะง่ายมากเลยเดี๋ยวเราไปฟังเพลงก่อนที่เราจะมาเล่นเกมกันเนาะโอเค
Yeah. Genki English, GenkiEnglish.com. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yeah. Did you win? Okay. And if you lose, just means try again. Let's go. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yeah. Cool.
ตอนนี้เราจะเล่นเกมกันแล้วนะคะตอนนี้ก็คือปุ่มทางนี้มี2คนทางนี้มี1คนดูซิว่าเวลาเล่นอ่ะถ้าเราเล่นคนเดียวคอมมันก็จะเล่นกับเรานะคะเราเล่น2คนก็มีผู้เล่น2คนเป่ายิงชุ่มกันแต่วันนี้แม่ครูมีผู้เล่นคนเดียวนะแม่ครูก็จะเลือกคนเดียวนะคะอ่ะมาไปแล้ว Are you ready? Okay, let's go.
1, 2, 3.
เย้เย้แม่ครูชนะมา
Rock, paper, scissors.
Rock, paper, scissors.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Rock, paper, scissors.
Rock, paper, scissors.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
เย้ you win แม่ครูอีกแล้วใกล้จะได้กินอีกแล้วไอติมมาหาแม่ครูแล้วเด้อตอนนี้นะเดี๋ยวแม่ครูจะแบ่งเด็กๆกินด้วยนะคะอ่ะเป็นกำลังใจให้แม่ครูมาต่อไป
Rock, paper, scissors.
Rock, paper, scissors.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Rock, paper, scissors.
Rock, paper, scissors.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
ไอ้แม่ครูแพ้ ไม่ได้ เอาไหมเอาตัวเก่านี่ละ
Rock, paper, scissors.
Rock, paper, scissors.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Rock, paper, scissors.
Rock, paper, scissors.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
เอา อีกแล้วเสมอกันอีกแล้วเนาะ เอามา
Rock, paper, scissors.
Rock, paper, scissors.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Rock, paper, scissors.
Rock, paper, scissors.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
ย่าแม่ครูแพ้ เอาไว้แก้มือ โอ้ยังไม่มีใครแพ้ใครชนะเลย เอาไว้แก้มือรอบหน้าเนาะ โอเค วันนี้ ใครอยากจะรู้ว่าแม่ครูแพ้หรือชนะนะคะ เอาไว้ติดตามคลิปต่อไปนะคะ ตอนนี้ดึกแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวมาทบทวนบทเรียนก่อนที่เราจะไป good night กันเนาะ โอเค
Try it all together. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors.
Yeah. Cool, yeah.
Cool. The next one is 1,
1,
2, 2, 3, 3.
Whoa.
Yeah. Put it all together.
Okay.
1, 2, 3. 1, 2, 3.
1, 2, 3, yeah.
Yeah, cool. Now let's try the whole thing. You ready?
Okay.
Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Rock, paper, scissors. Rock, paper, scissors. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Yeah.
Well, hey, well done.
Oh, yeah, it's cool.
Rock, paper, scissors. Rock, paper. Rock, paper, scissors. โอเค ง่ายมากนะคะสำหรับลูกๆก็ทำได้อยู่แล้วเนาะวันนี้นะคะ ง่ายมากนะคะคำศัพท์3คำศัพท์นะวันนี้ที่แม่ครูให้ไปคือ rock หิน paper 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 ก็คือการมืออ่อน paper กระดาษ scissors กรรไกรนะ <laughs> ง่ายมากจำได้ว่าเล่นตั้งแต่เล็กๆเลยนะโอส้มนั่นเองนะคะนะโอเคสำหรับวันนี้สนุกสนานพอสมควรนะคะ วันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ใครชอบก็กดไลค์คิดว่าใช่ก็กดแชร์นะอย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่ครูด้วย รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครเลยนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะแม่ครูรักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย